โอ้ สูงมากมายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมาชวนทำขนม EP สุดท้ายของการทำอาหารกินเองช่วงโควิดนะคะ เพราะว่าหลายโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องกลับไปทำงานกันแล้วเนาะ คุณเล็กก็จะมาชวนทำ double chocolate banana cake ค่ะ เข้มข้นมากเลย ถ้าใครเป็นสาย dark นะคะ สาย dark choc สายกล้วยหอมเนี่ย ไปดูสูตรแล้วก็มาทำกันเลยนะคะ
เนื้อเขาก็จะคล้ายๆมัฟฟินนั่นแหละค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะ 2 ผล คุณเล็กใช้ มะนาวใส่ลงไปแล้วค่ะ เราก็จะบดๆเขาหน่อยนะคะ แล้วเราจะตามด้วยไข่นะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเติมด้วยนมค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลอ้อยเขาก็จะกลิ่นชัดขึ้นมาเลยค่ะ น้ำมันนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ แต่เขาก็จะไม่เข้ากันหมดหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำมันกับน้ำยังไงก็ไม่เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมส่วนที่เป็นของแห้งกันเลยค่ะ ในของแห้งนี้ก็จะมีของแห้งทั้งหมดเลยอะค่ะ แป้งอเนกประสงค์ ผงโกโก้ เบกกิ้งโซดา เกลือค่ะ จริงๆแล้วคุณเล็กต้องเอาไปใส่ในของเหลวนะคะ แต่ว่า วันนี้คุณเล็กจะเอาของเหลวใส่ลงไปในของแห้งค่ะ เราก็จะทำการคนให้ไวเลยค่ะ ง่ายมากค่ะ เดี๋ยวเราคนอันนี้เสร็จเราก็จะไปอบได้แล้วค่ะ ระหว่างนี้เราก็เปิดเตาอบไว้เลยนะคะ 180 องศาค่ะ ช่วงนี้เราต้องคลุกให้ไวเลยนะคะ ผัดเขาให้ไวๆเลยค่ะ ใส่ ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยค่ะ คุณเล็กมีช็อกโกแลตเหรียญนะคะ ก็เลยไปทำเป็นแหลกๆ เดี๋ยวเก็บไว้หน้า เก็บไว้แต่งหน้านิดนึง ตอนนี้เราก็เตรียมพิมพ์ไว้นะคะ คุณเล็กใช้พิมพ์เป็นโลฟนะคะ กรุกระดาษไขไว้เลยค่ะ แซะก้นเขาหน่อยนะคะ ก้นแล้วก็รอบๆค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ในพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาช็อกโกแลตของเราค่ะ หยอดลงไปเลย อย่าลืมวอร์มเตาไว้นะคะ วันนี้คุณเล็กใช้เตาเทพนะคะ จะไม่ใช้ถึง180ค่ะ ถ้าเป็นเตาทั่วไปนะคะ เราก็180 190ได้เลยเนาะ แต่นี้คุณเล็กใช้เตาเทพแล้วเตาคุณเล็กไม่มีพัดลมค่ะ ขอโทษ เตาคุณเล็กไม่มีตัวปรับพัดลมค่ะ ก็เลยต้องลดความร้อนลงมานะคะ ลดความร้อนลงมาแล้ว เพิ่ม ถ้วยน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยนะคะ ส่งน้องเข้าเตาไปแล้วค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากเตาแล้วค่ะ โอ้ สูงมากมายเลยค่ะ มันร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กก็ออกจากพิมพ์ก่อนนะคะ หนักมากด้วยค่ะ ช็อกโกแลตเยิ้ม ดูนะคะ ตอนนี้เค้กเราอุ่นแล้วค่ะ คุณเล็กก็เลยจะตัดตอนอุ่นแบบนี้เลยเนาะ ทานอุ่นๆน่าจะอร่อยกว่านะคะ ช็อกโกแลตเราเยอะมากค่ะ ดับเบิลช็อกโกแลตชื่อเขาก็บอกแล้วเนาะ คุณเล็กใช้เวลาอบไป 55 นาทีค่ะ นี่นะคะ เนื้อข้างในเขาก็จะมีส่วนของช็อกโกแลตด้วย ฉ่ำเลยค่ะ นุ่มมากด้วยอ่ะ ลองอีกชิ้นหนึ่ง แบบนี้อย่าไปตัดนะคะ ทำความสะอาดก่อนเนาะ ทำความสะอาดมีดแล้วนะคะ เรามาดูชิ้นที่2กันค่ะ นุ่มมากค่ะ ให้ดูเลย นี่นะคะ นุ่มมากเลย หอมด้วยค่ะ ข้างในก็จะมีฉ่ำๆของช็อกโกแลตชิพด้วยนะคะ อดใจไม่ไหวชิมเลยดีกว่า บอกได้คำเดียวว่าเข้มข้นมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณเล็กใช้ดาร์กช็อกด้วยเนาะ ช็อกโกแลตชิพ แต่ว่าคุณเล็กใช้เป็นดาร์กช็อก 58% นะคะ ทานเข้าไปแล้วก็จะมีความเข้มของช็อกโกแลตด้วย หอมกล้วยหอมช็อกโกแลตปนกันไปหมดเลยค่ะเนี่ย อร่อยมากค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูเนาะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงลองมาคอมเมนต์คุยกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคุณเล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรเราจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปแล้ว ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ